คุณอยากถ่ายภาพสวยๆ ด้วยสมาร์ทโฟนหรือไม่ วันนี้เรามีเทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยให้ภาพของคุณดูเหมือนถ่ายด้วยกล้องระดับมืออาชีพ เคล็ดลับแรกคือ ใช้แสงธรรมชาติ แสงตอนเช้าหรือเย็น ช่วยให้ภาพดูนุ่มนวลและมีมิติ ลองหาตำแหน่งที่มีแสงดี และหลีกเลี่ยงการถ่ายใต้แสงจ้าเกินไป อย่าถ่ายแบบตรงไปตรงมาเสมอไป ลองใช้มุมต่ำ มุมสูง หรือมุมเงาสะท้อนเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับภาพของคุณ
เปิดโหมด HDR เพื่อช่วยปรับความสมดุลของแสงและเงา หรือถ้าคุณต้องการควบคุมภาพให้ดียิ่งขึ้น ลองใช้โหมด Pro ปรับค่า ISO และความเร็วชัตเตอร์เอง
ใช้เส้นกริดเพื่อช่วยจัดองค์ประกอบภาพ เช่นกฎ 3 ส่วน Rule of Third ทำให้ภาพดูสมดุลและดึงดูดสายตา สุดท้าย อย่าลืมปรับแต่งภาพเล็กน้อยด้วยแอปพลิเคชัน เช่น ปรับแสง สี และคอนทราสต์ เพื่อให้ภาพดูสวยสมบูรณ์แบบก่อนโพสต์ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ แล้วคุณจะสามารถถ่ายภาพระดับโปรได้ด้วยสมาร์ทโฟนของคุณเอง อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อรับเทคนิคดีๆ อีกเพียบ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ